เชียร์
เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ อ้อยซังฮิดากะซัง อิน เจแปน ค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนนะนู่นสวยเนาะสามเซนวิลล่าไลฟ์
สามเสนไลฟ์
ใช่เลยค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็มาเลี้ยงส่งกันค่ะ ก่อนกลับญี่ปุ่นนะคะ คุณหมอลอล่าพามาร้านนี้นะคะ เพื่อนเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่นี่ค่ะ ร้านสวยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อาหารก็อร่อยมากเลยจ้า
สวยเนาะ
นี่ต้องให้รีวิวให้ด้วยนะเนี่ย
<laughs> นี่ไง นี่ไงคนรีวิวเก่งมาก
อากาศข้างนอกก็ร้อนร้อนนะคะ เราก็มาเริ่มจากน้ำลำไยวุ้นก่อนนะคะอุ้ยวุ้นน้ำลำไย เป็นวุ้นเลยค่ะ เหมือนน้ำลำไยปั่นเลยเนาะโอ้ยอร่อยมากเลยเด้อจ้า อยากบอกว่าชื่นใจสุดๆเลยอากาศร้อนๆนี่ มีทั้งแบบแอลและไม่แอลด้วยนะคะ 0% ก็มีจ้า ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ก็มาถึงเวลาช่วงสำคัญเอาชนแก้วค่ะ คำป้ายนะคะ นี่แหละค่ะ ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกนะคะอุ้ยระทึกใจมากเลยจ้า
มา ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะ เชิญเชียร์ เออได้
ตักก็บอกว่ามามาชนแก้วฉันขอชนแก้วด้วยนะคะ มามามาคำป้ายนะคะ
ค่ะยกน้ำส้มหน่อยค่ะ เชียร์อร่อย delicious ดูแม่ delicious เอา I like dinner
อันนี้เอาไปกินเด้อเสียดาย
วันนี้เราก็นัดกันมาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ ไม่ได้ plan ว่าจะมากินร้านอาหารเลยนะคะ ว่าจะไปกินหมูกระทะกันค่ะ พี่ลอล่าก็บอกว่าเปลี่ยนใจนะมาร้านอาหารที่เพื่อนพี่ทำงานอยู่นะ เป็นผู้จัดการที่นี่อร่อยมากนะคะ ก็เลยมากันเลยค่ะ นี่แต่งชุดนี่ก็ไม่ได้เข้ากับร้านอาหารเลยด้วยจ้า
อ้อยเตรียมถ่ายอาหารเร็วได้
ว้าว
เดียวนี้ก็ได้มิชลิน
เออ โอ้ อาหารมิชลินนะคะ
โอ้มิชลินสตาร์นะ มิชลินสตาร์เนาะเจ้
แนะนำ
นี่ให้ผู้จัดการแนะนำเนาะนี่
ว่าเขาทำงานอยู่
สวัสดีค่ะ อันนี้แกงคั่วหอยขมค่ะ
อ๋อ
นี
ได้ตัวมิชลิน3
่
ปีค่ะ
โอ
อ๋อ
เป็นมิชลิน
้
ต้องมา
เป็นมิชลินไกด์ค่ะ
มิชลิน
อันนี้หอยขมจากแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ก็ปลาหมึกแดดเดียว หอยขมเรานี่คือมีทั้งปี แล้วก็แกะเปลือกมาเรียบร้อยค่ะ ทานง่าย แล้วก็พริกแกงนี่ก็เราก็ทำเอง
โอ
สูตร 46 ปีแล้วค่ะ
้ โอ้
จานนี้ก็จะเป็นหมึกแดดเดียวนะคะ แล้วก็หมูมะนาวค่ะ อุ้ยน่าทานมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ แต่ว่าแกงคั่วหอยขมนี่อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ อันนี้ต้มยำกุ้งค่ะ เมนูสุดฮิตนะจ๊ะ คือไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียว แต่อร่อยมากเลยนะคะ ส่วนขาหมูเยอรมันนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ ก็จะใช้เวลาต้มประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะคะ แบบตุ๋นยาจีนค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาทอดนะคะ กรอบมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้หมูสเต็กนะคะ คือถ้าว่าไปแล้วก็ชอบขาหมูเยอรมันที่สุดเลยนะคะ คือกรอบไม่ค่อยมีน้ำมันเลยค่ะ เขาทำดีมาก ปลาหมึกแดดเดียวก็อร่อยมากเลยค่ะ อุ้ยฟินทุกเมนูเลยนะคะ หมูสเต็กก็นุ่มมากเลยจ้า
ฟินไหมเนาะต้องมากินที่ร้านเนาะ
เพื่อนสองคนนี้ก็ชวนยกอย่างเดียวนะคะ เอาคำป้ายคำป้ายนั่นแหละค่ะหมดไปหลายแก้วมากเลยนะจ๊ะ <laughs> ไปค่ะไปกินข้าวด้วยกันนะคะอุ้ยซวยอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าหิวข้าวมากเลยนะคะ <laughs> กินไปคุยไปเมาส์มอยไปนะคะแล้วก็จิบน้ำลำไยไปโอ้ยฟินขนาดเลยจ้าวิวก็ดีดีนะคะก็อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะพอนั่งเข้ามาในร้านเขาก็เปิดพัดลมให้อย่างดีเลยจ้าข้าวผัดปูก็อร่อยมากๆเลยนะคะโอ้ยฟินทุกอย่างเลยจ้าเราก็มีสั่งส้มตำกันมาด้วยนะ
ว้าว
กล้ามปู
ว้าว
ใสนี่ใสแล้วขอดูดิ
นี่นี่นี่ตัวนี้ โอ้
อร่อยมาก
ใหญ่มากเลยเนาะ
มาก
ทริปนี้ก็เป็นทริปตัวแตกมากเลยค่ะ เจออะไรนี่ได้กินหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีแต่ของอร่อยค่ะ จะไม่ให้อ้วนได้ยังไงคะ กลับมานะคะ ถึงญี่ปุ่นวันแรกนะคะสามีก็ถามขึ้นเลยค่ะว่าอ้อยสั่งอ้วนขึ้นไหม เพราะว่าตูดใหญ่มากฮิดากะเธอหยาบคายนะเนี่ย <laughs> ก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ คืออร่อยมากๆเลยนะคะ อาหารแล้วก็มีดนตรีฟังเพลินไปเลยจ้า แล้วเราก็มาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค เมนูอะไรเนาะ
อันนี้เรียกอะไรนะ
สามเสนบานาน่าค่ะ
สามเสนบานาน่า
กล้วยหอมชีสแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็ราดซอสวานิลาซอส
ว้าว
เป็น signature
ไปจัดตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ บัวลอยค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะคะ และสุดท้ายตบท้ายด้วยส้มโอของเราค่ะ
เย้
เป็นคืนส่งท้ายที่เฮฮาสนุกสนานมากๆเลยนะคะ นี่ได้เต้นได้ร้องได้ทำทุกอย่างเลยค่ะ จนเพื่อนให้ทิปนะคะ คนละ100นะคะเอาทิปที่เราได้นะคะ ไปให้นักร้องนะคะ <laughs> สนุกจริงๆเลยนะคะ ไม่เคยเจอแบบสนุกมานานแล้วนะคะคืออ้อยซังเต้นไม่เป็นนะคะ ออกสเต็ปมั่วๆไปงั้นนะคะ ไปตามจังหวะไปเลยเลยเลยถามว่าอายไหมไม่ไม่อายเลย
เดินทางปลอดภัย สนุกมากสามเสนวิลล่า บรรยากาศดีมาก
ขอให้เพื่อนเดินทางโดยสวัสดิภาพ
บ๊ายบาย